ขยับไปอีกหนึ่งร่มนะครับ <laughs> ตรงโน้น อ้าว ฝีมือการขับโดยน้องเพชรครับผม ตรงไปเรื่อยๆ ตรงไปเรื่อยๆ นะครับ พ่อเป็นคนหว่าน ลูกชายเสบียง นี่คือข้าวที่หว่าน ตรงไปอีก ตรงไปอีกครับ ไปอีกนิดนึง เออ ไปอีกนิดนึง นิดนึง โอเค พอแล้ว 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 โอเค เก่งมาก